สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ซอยเมืองทอง ตรงนั้นเป็นวัด สุวรรณคีรีวิหาร หรือว่าวัดห้าเมือง นะผม เมื่อเช้านี้นั่ง รถจากเดอะโบ๊ทเฮาส์นะ ไปที่ตลาด ตัวเมืองระนองแล้วก็นั่งรถไม้ระนองไปที่สะพานปลาหรือว่าท่าเทียบเรือประมงระนอง เสร็จแล้วก็ นั่งรถไม้จากท่าเทียบเรือ ผ่านมาตลาดแล้วก็ผ่านมาจนถึงโรงวัดหน้าเมืองแล้วก็เข้าไปไหว้พระบรมสารีริกธาตุแล้วก็ ไปไหว้เจดีย์แล้วก็ ไปกราบ เจ้าอาวาส วัดหน้าเมืองหรือว่าเป็นเจ้าคณะจังหวัดระนองด้วยเนาะแล้วก็เดินมาเดี๋ยวผมจะเดินไปขึ้นรถสองแถวรถไม้สองแถวรถไม้ระนองเพื่อที่จะ เดินทาง กลับ อ่ะตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่า จะต้อง ลงรถไปลงที่ตลาดแล้วก็นั่งรถจากตลาดไปที่เดอะโบ๊ทเฮาส์หรือเปล่าเดี๋ยวสอบถามพี่เขา อาจจะนั่งรถสองต่อแต่ก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเข้าไปตลาดแล้วก็ไปเดิน เล่นที่ตลาดก็ได้ จริงๆถ้ามีเวลานะผมอยากจะนั่งรถไม้ไปนู่นนะไปอำเภอกะเปอ ไปกระบุรีนู่นนะ น่าจะโอเค สองแถว สองแถวไม้รถไม้ เมืองระนอง อันนี้เป็นร้านตัดผม barber barber shop รถไม้อยู่ไหนเนาะท่าเทียบเรือศุลกากรสุสานเจ้าเมืองระนองชุมพรโอ้ อยู่นี่เอง ไก่จ้อห้าดาวต้นตำรับ โอ้ โอ้ <laughs> จะไปรถไม้ รถไม้
รถไม้เหรอ เล็กรถไม้ข้างหน้านี่ใช่ไหม
อ่าจะจะเข้าไปตลาด เออเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวรอแถวแถวนี้ก็ได้เนาะ หรือว่าเดินเดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปเรื่อยถ้าไม่ไกลมากก็เดินไป อ๋อเลยไอ้เส้นเนี้ย ครับครับครับ ชุมพรสถานเจ้าเมืองระนองระนอง governor
ไม่ไงคะรถไม้ไง
ท่าเทียบเรือศุลกากร custom pier ครับไม่เป็นไรผมเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวดูบรรยากาศ <laughs> ยังไม่เคยมาตรงนี้ที ดูบรรยากาศ โอ้ เสียงอะไร นึกว่าเสียงหมา มันจะเห่ามันจะกัดเรา เคยมีนะเดินเดินอยู่เนี่ยมันวิ่งเข้ามากัดเฉยเลยอ่ะ <laughs> บ่ายสามโมง สี่สิบนาทีละ วันจันทร์ที่สิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอุณหภูมิผมดู <laughs> เช็คอุณหภูมิเมื่อกี้นี้สามสิบสี่องศาครับท่านผู้ชมครับโอ้โห เอาเรื่องเหมือนกันนะ บ้านเขาพริกไทยเขาพริกไทย บ้านปากน้ำ เห็นพระอาจารย์บอกว่าถ้าจะไปทะเล ยังไม่เป็นไรก็ เข้าเมืองก่อน <laughs> เดี๋ยวไปคุยกับพี่คนขับรถ คุยแล้วสนุกดี ได้ ได้ความรู้เยอะเลย สนทนา โอ้นี่ไง <laughs> คิวรถอยู่ตรงนี้ นึกว่าต้องเดินอีกไกลถ้าเดินอีกไกลนี่ผมไม่เดินแน่นอนผมเดินกลับ เป็นหนึ่งใน signature ที่สำคัญของเมืองระนองเลยทีเดียวสำหรับรถไม้ใครมาระนองก็นั่งรถไม้ระนอง เนี่ย ข้างรถเขียนว่าสะพานปลาตลาดวัดหน้าเมือง พี่คนนี้ป่ะหรือพี่คน โอ้ สวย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 แต่ว่าอยากจะร้อนสักหน่อย อืม เอาละ นี่ ไม่ต้องเปิดประตูให้ยุ่งยาก ไม่ต้องเปิดประตูให้ยุ่งยาก นี่ อ๋อครับ สายสามสะพานปลา นี่โอ้โห นี่มันย้อนแสงใช่ไหมนะ มาอีกแล้วดิ โอ้ แรงเริ่มเลย <laughs> อ่า พี่ พี่ไปมารอบหนึ่งแล้วเหรอ พี่ไปมารอบหนึ่งแล้วเหรอ โอ้โห เก่งยังเลย เก่ง เออ เข้าไปไหว้พระบรมสารีริกธาตุ
ไปแล้วอ่ะ
ไหว้แล้วก็ลงก็
มาไม่ไหว
ก็ลงจากที่นะ เสร็จแล้วก็ไป ไปสนทนากับเจ้าวาดท่านเจ้าวาดท่าน
เจอไหมเจอไหม
เจอ ท่านบอกว่าท่านเพิ่งออกจากโรงพยาบาลไม่สะดวกที่จะคุยพูดคุยก็เลยมีพระอีกองค์
เจ๊ ไอ้มากเนี่ย ไอ้ ไอ้ไก่เอาก่อนไป ลงไปนะ โอเค
เลยมีพระอีกรูปหนึ่ง ช่วยช่วยแนะนำพูดให้ฟัง โอ้โหสุดยอดเลยล่ะ แหล่งรวมเลยนะ
ไปที่ห้างนั้นนะ ที่แบบครับไปครับ
นี่นะ
จะไปยังผมกลับแล้วนะ
เอ๊ะ
ผมกลับแล้วถ้าไม่กลับเดี๋ยวรถพักพัวยังนี่แถวนี้ก็ยังไม่กลับก็ไปเดินถ่ายอะไรอีกไหม
ไม่ถ่ายแล้ว
เอาไม่ถ่ายแล้ว
<laughs> รอกลับแล้ว
ผมนึกว่ากลับมาแล้วเมื่อกี้ ผมถ่ายอยู่ข้างหน้า
อ๋อ โอเคขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากที่ให้ความรู้ข้อมูลขอบคุณมากครับพี่พี่ชื่ออะไรนะ
ที่เฉลิม
เฉลิม
ไปแล้วจะไปตลาดใช่
จะไปตลาด
เอาขึ้นนะ
อ๋อ
นี่ผมออกพักพวกเขาเขายังไม่ไปหรอก
คือคือหมายถึงว่าบ้านพี่อยู่ที่ตลาดเนาะ
ผมเอาคิวแล้วไปวิ่งอีกเที่ยวแล้วกลับบ้านแล้ว
อ๋อจะวิ่งไปแล้วก็กลับบ้านบ้านไปเลยโอเค
กลับบ้านแล้ว
<laughs> ขออนุญาต นั่งนั่งนั่นนะ
ไหนก็ได้ตามสบายเลย
แต่ว่านั่งนั่ง
ไปง่ายกว่าข้างหลัง
เออเพราะว่าเพราะว่าเรานั่งมาแล้วรอบนึง
อ๋อสบาย อ่า
เออเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนมันจะได้แบบ
นั้นสองร้อยน่ะ
โอ้ยโทษที โอ้โอ้อู้ โอ้โอ้กว้างดีอ่ะ สุดยอดสุดยอด โอ้นี่พี่รีบไปสะพานปลาเลยเหรอ
ก็ไปเที่ยวแล้วก็กลับ
โอ้เยี่ยมเลย
เมื่อกี้จะกลับแล้วมันติดคนมาติดแปดคนก็เลย
ก็เลยเอาก็เลยเอาซะหน่อย <laughs>
แล้วผมไปแล้วไปไปร้านก็ได้นะ ผมจะแบบข้าวเหนียวกับบ้าน
ไปเลยลูกพี่ ลูกพี่ขมีใช้เป็นประจำ อาชีพไทยรถหน้าดำ <laughs> เพลงยิ่งยง นั่นเนี่ยเจ้า ครับ โอ้โห เห็นมุมมุมกว้างๆเลย พอดีเนี่ย ที่วัด วัดหน้าเมืองครับผมขออนุญาตเนาะ นะครับ วัดสุวรรณคีรีวิหารหน้าเมือง ด้านในมีพระบรมสารีริกธาตุ โอ้ เยี่ยมเลย ก็พอดีถ่ายไป ที่อ่า หน้าตลาดนะเนี่ย ลงหน้าตลาดแล้วก็หารถที่วิ่งเนี่ยพี่ก็บอกทำเอ่อโครงสแตนเลสด้วยสแตนเลสอย่างดีเลย หลายหมื่นก็บอกสะพานคอซูเจียง คอซูเจียงบิด
เดี๋ยวพาวิ่งข้างหลังดูตลาดพม่าให้
เฮ้ย
เดี๋ยวผมพาวิ่งข้างหลังดูตลาดพม่าให้
โอ้
เช้าเช้า
เยี่ยมเลยพี่ เยี่ยมเลย
ที่แถวนี้ตลาดพันยูเช้าเช้านะตลาดเช้า ที่เขาบอกตลาดที่ต้องชมตลาดเนี้ย
อะไรนะ
แถวนี้เขาว่าตลาดมาแล้วต้องชมเช้าเช้าอ่ะ อันนี้จะมีตอนเช้าอย่างเดียวตรงเนี้ย
อ๋อเขาเป็นตลาดปลาตอนเช้าเหรอครับ
เออเขาเรียกนี่เขาจะเขียนตลาดต้อง
ตลาดต้องชม
ไม่ใช่อ่า
แสดงว่าเป็นตลาดเก่าแก่
นี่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  ตลาดมาแล้วต้องชมอ่ะ
นี่เหรอ โอ้ตลาดประชารัฐ
อ่าใช่ใช่
ต้องชมนะ โอ
ไอ้นี่เช้าเช้ามันจะมีตอนเช้า
้ ตลาดตลาดสะพานสูง
สะพานโยง
สะพานยุง
ครับและใครมาใครไปเช้าเช้าก็มาตรงนี้แหละ
อืม
แล้วก็มีพระบิณฑบาตแถวนี้
โอ้โห
ตักบาตร มีกับข้าวมีขนมมีปูปลาอะไรซื้อตักบาตรได้
โอ้
ครับ
ก็คือหลังนี่ หลังตรงนี้หลังตึกฟ้านี่
ครับตรงนี้เขาเรียกว่า เขาเรียกว่า
ค่ายเจ้าเมืองระนอง
ค่ายเจ้าเมืองระนอง
สองพันสี่ร้อยสิบเก้านี่
ไอ้นี่ผมไม่รู้กี่ปี
นี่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 เขามีป้ายบอก
อ่า
พศสองพันสี่ร้อยสิบเก้า
แต่ตรงนั้นเขาเรียก
เดี๋ยวผมถามหน่อยพอสู้เจียงเป็นคนจีนใช่ไหม
คนจีน
คนจีนที่มาสร้างเมืองระนองหรือยังไง
ครับ
พี่
เขามีตระกูลเขาอะ อย่างนี้ไม่มีเวลาหมดพาเข้าไปในค่ายมันมีมันมีหมดเลย
มันไม่เป็นไรเดี๋ยวผมมีโอกาสผมแวะมาหาพี่อยู่ ผม จำพี่ได้แล้ว
เสร็จแล้วนี่ไอ้นี่วงเวียนแต่ก่อนเขาเรียกวงเวียนน้ำพุ
โรงเรียนน้ำพุอ๋อ
ครับกิเลนสี่ตัวเต่าหรือกิเลนผมไม่แน่ใจนะ ครับ แต่ก่อนคนจีนเขาไหว้เข้ามาสักขีเลยไหว้ ครับ
เช็คแบบ สุดยอดเลยอ่ะ
อันนี้ก็บ้าน อันนี้ก็บ้านคนเก่าๆแล้วน้องนะ
เออ
คนเก่าคนแก่เนี่ย
เออ
จะมีที่เยอะอยู่ข้างเรือนจำ
อืม
เนี่ย
เฮ้ยเนี่ย ถ้ามาหลายๆคนเนี่ยถ้าเหมารถพี่เที่ยวได้ปะเนี่ย
ได้ครับได้ได้
เออ ยังไง ติดต่อได้เลยนะเดี๋ยวผม
เดี๋ยวเบอร์โทรผมว่า
ไม่พี่พี่ ไม่พี่พูดเลยพี่บอกเบอร์โทรเลย
ศูนย์ศูนย์แปดเก้า แปดหกเจ็ด เก้า ห้าห้าห้า เก้าห้าสามตัว
เก้าห้าห้า
ตองห้าเก้าตองห้า
เก้า เก้าห้าห้าห้า
ก็แบบนี้ก็เดี๋ยว ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ดอ่ะ
เก้าศูนย์แปดเจ็ดน่าเอ้ย ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
แปดหกเจ็ด
แปดหกเจ็ด
เก้าตองห้า
อ๋อ เก้าห้าห้าห้า
อ่า
อ่า เอาเบอร์เบอร์โทรพี่ พี่เฉลิม
เออ
หรือว่าถ้า
ถ้ามาน้อง
ถ้า
จะช้า
ถ้าจำเบอร์โทรไม่ได้ก็ไปที่วัดหน้าเมืองเลยคิวรถ
ถามเฉลิมเฉลิมเออ
เดี๋ยวคนดูคลิปผมนะถ้าเอ่อเหมาไปเที่ยวเนี่ยก็เดี๋ยว คุยต่อรองกับพี่แกว่ายังไงแต่ว่าพี่แกเอ่อเป็นคนเก่าคนแก่ของเมืองระนองไป สมมติว่าไปเอ่อน้ำตก น้ำ บ่อน้ำร้อนรักษาวาริน น้ำตกเหงา
เออ
ภูเขาหญ้า
ครับ
อ่าอันนี้เป็นไฮไลท์สำคัญเลยหรือจะไปทานอาหารทะเลป่าน้ำเนี่ย
อีกเคียงเล่
อย่างนี้
ครับเคียงเล่
อย่างนี้
ถ้ากินต้องกินเคียงเล่และก็ต้องมาเย็นๆมีบรรยากาศสวยๆตอนพระอาทิตย์จะตกนี่แหละ เนี่ยพระอาทิตย์จะตกทะเลแล้ว
อืม ครับ
มองเห็นฝั่งพม่าด้วยมันอยู่ ผมว่าห่างจากฝั่งพม่าก็ประมาณไม่ ไม่เกินสิบกว่าโลยี่สิบกว่าโลแล้วเห็นนะเพราะเรือมัน
ปสองปสอง
ครับเรือมันวิ่งยี่สิบนาทีเองนี่
โอ
ครับ
้ ไอ้เนี่ย มาเหมารถพี่ไปเที่ยวเลยมาก็ได้ประมาณถ้านั่งสบายๆถ้านั่งสบายๆก็ประมาณ
สิบสองคน
เอาเอาแค่ว่าเอาแถวละห้าคนนะ
ครับ
เออสิบคนกำลังดี
ครับ
สิบสิบสองคนก็ได้
เป็นที่ว่าสิบสองคนมันไม่เราวิ่งสบาย
อ่า นั่งข้างหน้าด้วย
ครับ นั่งหน้าสองข้างหลังข้างหห้าอืม
เอาเอาแต่นั่งสบาย เพราะเพราะว่า
และผมจะล้างพื้นสบายนั่งสบายบนพื้นผม
โอ้
เพราะผมสะอาดลูกผมมันอยู่บนรถ
เนี่ย คือเราคือเรานอนคือเรานั่งในพื้นนี่เลย
ใช่ผมล้างไม่เกลี้ยงเลยให้รู้ว่าจะไปแล้วผมล้างมาเลย
โอ้ ถ้า ถ้ารู้ว่าจะไปนี่จะล้างให้สะอาด
ส่วนใหญ่
คือคือเอาเสื่อมานั่งได้เลย
ส่วนใหญ่ผมจะพาพวกมาจากในกรมอ่ะมาจากก็ส่วนกลางอ่ะ
อ๋อ
ผมพาไปบ่อยแล้วผมว่าร้านมาอะไรมั้งนั้นอ่ะ พักพวกอะไรมานี่เนี่ยตรงนี้กลางคืนไปตลาดตอนกลางวันเช้าๆไปตลาดพม่า
อ๋อ
เนี่ยสองข้างเนี่ย
ครับ
ตลาดพม่า พม่าอยู่ทั้งเปไม่ใช่คนไทย เนี่ย
อ๋อเหรอ
แถวนี้เยอะเช้าเช้าเยอะ คนไทยขายและผักแต่ลูกน้องเป็นพม่า
อ๋อ
ครับ เอาข้าวเลย มีกุ้งไก่ ปลาเค็มกุ้งแห้งอะไรเยอะ ถ้าจะซื้อขวาก็นะมาเดินได้เนี่ยเดี๋ยวผมบอกตรงนี้ทะลุออกที่ผมจอดรถข้างหน้าได้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมชี้ให้ เผื่อเดินมาปุ๊บนี่แล้วก็ไม่ต้องนั่งรถเดินวิ่งปัดขึ้นข้างบนหน้าตลาดที่ผมจอดรถเลยเนี่ยช่องนี้ เห็นไหม
อ๋อ
ในช่องนี้และตรงนั้นเป็น เป็นสมบัติทัวร์ รถทัวร์สมบัติทัวร์
อ๋อ รถทัวร์ที่ไปกรุงเทพอะนะ
ใช่นี่ตรงนี้ขึ้นหน้าตลาดได้เลย
ครับ อ๋อ
ขึ้นที่ผมจอดรถเดี๋ยวผมไปจอด
อ๋อเพราะว่าไอ้หน้าตรงหน้าตลาดนี่เป็นวันเวย์เนาะ
ใช่นี่ตรงนี้เป็นสมบัติทัวร์แล้วตกตอนเย็นแล้วตรงนี้เป็นช่อนั้น
อ๋อ
นี่ที่สมบัติทัวร์ รถเกรดเอของระนอง ครับคนนั่งเยอะรถเนี่ยมันมันยาวตั้งสิบห้าเมตรอะ
อ๋อครับ
ยาวสิบห้าเมตรครับ และนี่ก็มาถนนเดิมที่ผมมาเมื่อกี้ เห็นไหมนี่ผมพามาเที่ยว
อ๋อครับผมขอบคุณมากครับพี่
เดี๋ยวผมไปจอดตลาด สักห้านาทีผมก็ออกคิวแล้ว
อ๋อ
ครับ เมื่อกี้ก็ไปขับมาได้แล้วสิบสิบเจ็ดสิบแปดคนเลยโอเค
โอ้ ดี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 ขอให้รุ่งเรืองรุ่งเรือง
จังหวะจังหวะ จ้า ครับ วันนี้ได้แล้วคนกว่าบาท
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
แต่ยังไม่ได้หักมันนี่
จะไปหาน้ำมันที่
ครับ เดี๋ยวได้สามคนก็ได้พันสองแล้วพันสองก็ได้แปดร้อยหักมันไปสักสี่ร้อย กลับมาที่จะกลับแล้วเมื่อกี้วะ มาดูอีกสักเที่ยวติดคนมาก็
โอเคเลย
ที่ธรรมดาผมกลับไปไปอยู่บ้านหน้าที่สามเนี่ย ครับสิบห้าสิบห้าสามสิบที่ผมกลับบ้านแล้ว
ครับ เหรอ
แค่นี้เดี๋ยวลงตลาดแล้วไปไหนแล้ว
อาจจะเดินเล่นตลาดก่อนพี่
โอเคโอเค
อ่าแล้วเดี๋ยวเย็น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 ๆค่อยค่อยกลับไปที่ที่
ที่พักที่พัก
อ่าที่พัก เพราะว่าได้มีโอกาสมาแล้วก็ อ่า
ถ้าถ้าพวกมาโทรหาได้
ได้เลย
มาได้ไม่ต้องกลัว
เออไม่มันมีคนติดตามของผมอยู่ถ้าใคร เอ่ออยากจะรถเช่านะเมืองระนองรถไม้เนี่ย
ครับครับ ครับ
ติดต่อพี่ได้เลยเบอร์โทรก็ตาม
ครับ
ก็ตามที่พี่ได้แจ้งไว้นะ
ครับครับขอบคุณครับ
อันนี้ก็
เข้าตลาดแล้ว
เข้าตลาดแล้ว โอ้ เดี๋ยวแล้วผม ขยับไปถ่ายเนี่ยถนนถนนที่แคบที่สุดของเพชรเกษม เนอะนะด้านหน้าเนี่ยเนาะตรงนี้แหละเลยสี่แยกดาไปเนาะ
เก็บสายเงินไว้แค่นี้
โอ้ นี่เป็น เป็นย่านใจกลางเมืองเรียกว่าย่านใจกลางเมืองเขาเลยละ
กลางเมืองกลางเมือง
ย่านกลาง อืม เอาละครับถึง จุดหมายแล้ว ตลาดสดเทศบาลเมืองระนอง โอ้อากาศดีจังเลย เย็นๆ
เที่ยวนี้ไม่เก็บตังค์นะ ที่เก็บแล้วไม่เอาแล้ว
เฮ้ยไม่ได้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 
ไม่เอาแล้วเที่ยวนี้เดี๋ยวค่อยมา